แพลตฟอร์มสมุดเยี่ยม.ไทย ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่ต้องเว้นระยะห่าง ลดความเสี่ยงของการรับและส่งต่อเชื้อ แพลตฟอร์มเปิดให้เกิดการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจทางไกล แบบไม่เจอหน้ากัน สมุดเยี่ยม.ไทย พัฒนาโดยบริษัท อะไร และมอบให้มูลนิธิ THNIC ใช้เป็นสื่อกลางในการแบ่งปันเรื่องราว ประสบการณ์ การกักตัว อยู่ที่บ้าน โรงพยาบาลสนาม หรือ Hospitel ผู้ที่สนใจสามารถเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ สมุดเยี่ยม.ไทย ค่ะ
แพลตฟอร์มสมุดเยี่ยม.ไทยที่เราพัฒนาจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับผมก็คือท่านไม่จำเป็นจะต้องมี เป็นแอป หรือต้องโหลดแอปอะไรก็คือใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับกดเข้าไปบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้า ลิงก์สมุดเยี่ยม.ไทยก็สามารถใช้ ระบบของเราได้แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ พอท่านเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถ เราให้เว็บเพจ กับท่านฟรี แล้วก็โดเมนของท่านฟรีเลยนะครับผมก็คือสามารถเปิดสมุดเยี่ยมเป็นของตัวเองได้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นโดเมนแชร์ให้เพื่อนๆให้มาเยี่ยมคุณได้ด้วยนะครับ ในหน้าเว็บไซต์แล้วก็มีฟีเจอร์ให้สำหรับ เล่าเรื่องราวนะครับ อาจจะต้องแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็สามารถแนบรูปภาพอัลบั้มไปได้นะครับผมเรามีระบบ เขียนข้อความเยี่ยมให้กับผู้ที่เข้ามาในสมุดเยี่ยมของเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วสำหรับ เจ้าของสมุดเยี่ยมนะครับ ก็ยังสามารถที่จะตอบกลับข้อความเป็นข้อความขอบคุณให้กับ ผู้ที่มาเยี่ยมได้นะครับผมสิ่งที่เรามีให้ก็คือเรามีระบบวิดีโอคอลนะครับ สามารถที่ อาจจะทำให้คนที่มาเยี่ยมเราเนี่ยสามารถพบปะกันออนไลน์ได้นะครับซึ่งระบบวิดีโอคอลนี้ต่างกันยังไงก็คือเราสามารถที่จะบอก schedule ที่เรา สะดวกนะครับว่าเราสามารถที่จะวิดีโอคอลได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็เซตห้องขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ก็จะต่างจากว่าถ้าเรามีวิดีโอคอลแล้วก็มีสมุดเยี่ยมเนี่ยมันก็จะไม่เป็นการ ละเมิด privacy กันนะครับ เพราะบางทีบางท่านก็อาจจะไม่อยากที่จะแชร์ Account ที่เป็นโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้วิดีโอคอลบนสมุดเยี่ยม.ไทยเนี่ยก็นอกจากจะเป็นการพบปะเพื่อนๆเราก็ยังเป็นการ รักษา ความเป็นส่วนตัวของตัวเราเองอีกด้วย นอกจากนั้นจะมีอีก 2 ตัวนะครับก็คือการตอบกลับข้อความเยี่ยมนะครับ ก็คือในหน้าตัวคอมเมนต์เนี่ยเราสามารถที่จะ broadcast ตัวข้อความเยี่ยมนะครับกลับไปถึงผู้ที่ทิ้งข้อความเยี่ยมให้เราทุกท่านได้นะครับผมก็ระบบก็จะส่งอีเมลไปหาท่านเหล่านั้นอย่างเช่นขอบคุณที่มาให้กำลังใจหรือมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ ตรงนี้ก็ทำได้ แล้วจุดหนึ่งที่ อยากจะแนะนำที่เรามีความแตกต่างคือเรามีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวด้วยครับ ก็คือถ้าเกิดเราเปิดในโหมดตัวที่เป็น privacy นะครับ เราสามารถบอกได้ว่า สมุดเยี่ยมนี้จะใช้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีลิงก์นะครับก็จะสามารถเข้าได้คนที่ไม่มีลิงก์นะฮะก็คือไม่มีโค้ดเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาแล้วก็จะเห็นแค่หน้าปกของเราแต่พวกคอมเมนต์ต่างๆที่เพื่อนๆเราทิ้งไว้ก็จะไม่เห็นนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโหมด privacy ที่เรามีให้นะครับอันนี้เป็นของคุณเพนสีนะครับผมคุณเพนสีก็ได้ใช้สมุดเยี่ยมของเราเนี่ยระหว่างที่ได้อยู่ที่ hospital นะครับ ก็จะมี หน้าสมุดเยี่ยมมีอัลบั้มนะครับมีผู้ให้ มาเขียนข้อความเยี่ยมไว้อย่างล้นหลามนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้จัด session การพูดคุยกันด้วยระบบวิดีโอคอล ของจริงนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับระบบตรงนี้ก็ใช้งานได้ทุกอุปกรณ์นะครับขอแค่มีเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ เข้าลิงก์ตรงนี้ได้นะครับจะ search บน YouTube ว่าคู่มือการใช้งานสมุดเยี่ยมก็ได้หรือว่าจะเข้าด้วย QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับผม
ผลกระทบของการอยู่คนเดียวเนาะว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพูดรวมไปถึงเรื่องผลเป็นข้อมูลวิจัยที่มาจาก ที่เขารวบรวมคนไข้ที่ถูกกักตัวอยู่คนเดียวนะครับในช่วงเวลาที่มีการเกิดการระบาดของโควิดมาเลยละกันนะครับเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่พอสมควร ถ้าสมมติการอยู่คนเดียวคนไข้ที่มีคนกักตัวแล้วเนี่ยที่กักตัวอยู่เนี่ย จะเกิดอาการอะไรได้บ้าง จะเกิดอารมณ์อะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นชาร์ตง่ายๆนะครับ ให้ดูว่าจริงๆ แล้วมันจะมีอารมณ์ด้านลบอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่เลยหลักๆ เลยจะเป็นอารมณ์กลัวกับอารมณ์เศร้า โดยเฉพาะกลัวการเสียชีวิตนะครับ ถัดมาเลยจะมีเรื่องความกังวลที่เกิดขึ้นนะครับ กลัวว่าไม่รู้ว่าอาการมันจะแย่ลงหรือเปล่า กลัวว่าจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจหรือเปล่า กังวลกลัวว่าถ้าสมมติว่าไปติดคนอื่นแล้วเนี่ย ก็จะตัวเองจะรู้สึกแย่ไปมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก นะครับ ที่เหลือก็จะมีอารมณ์อื่นๆ นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องความโกรธแล้วก็ความไม่มั่นคงนะครับ เพียงแต่รายงานอันนี้ที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ มันมีกลุ่มทางด้านอารมณ์ทางด้านบวกด้วยนะครับ ในคนไข้กลุ่มที่นอนโรงพยาบาลเนี่ย ก็จริงๆมีความสุขด้วยนะครับ 5%อย่างน้อยได้รับการดูแลอะไรบางอย่าง แล้วทำให้รู้สึกว่าอาการของตัวเองเนี่ยถูกประคับประคองหรือว่าได้ดูแลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีความโล่งใจอยู่ 4% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยหรือว่าเวลาถูกกักตัวไม่ว่าจะเป็น self quarantine ที่บ้านเป็น hospital หรือว่าเป็นที่โรงพยาบาลเลยก็ตามเนี่ยก็ยังมีอารมณ์ในด้านบวกเล็กน้อยอยู่ ครับคราวนี้ประเด็นสำคัญก็คือเราจะเพิ่มตัวอารมณ์ด้านบวกตรงนี้ได้ยังไงเรื่อง social distancing นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นการเว้นระยะห่างทางกายภาพแทนก็คือเป็น physical distancing นะครับแต่ social connect กันอยู่นะครับอันนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ใน แนวทางการปฏิบัติทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศเองเห็นร่วมกันว่า ควรจะอยู่ห่างๆกันแต่ว่าควรจะต้องมีการ connect กันอยู่ นะครับเพราะว่าในการ connect กันเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเกิดตัวอารมณ์ทางด้านบวกของคนไข้หรือคนที่จะจำเป็นจะต้องกักตัวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วการ connect กันอยู่เนี่ยมันก็ยังเป็นหนึ่งในการปฐมพยาบาลทางจิตใจเบื้องต้นเหมือนกันเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการ connect กันคนระหว่างคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางการโทรศัพท์การวิดีโอคอลหรือการมี interaction ต่างๆผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเราเองตัวคนคนนั้นเนี่ยยังมีใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับยังไม่ได้หายไปจากสารระบบ ของสังคมนะครับแล้วก็อาจจะยังเป็นตัวที่จะช่วยทำให้เราทราบด้วยว่าอ๋อคนนี้ก็เป็นคนนี้ก็เป็นแล้วเขามีวิธีการจัดการยังไงมีวิธีการดูแลตัวเองกันยังไงนะครับมันจะช่วยทำให้เราได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารที่มันถูกต้องแล้วก็ได้สบายใจมากขึ้น
ช่วงที่เราถูกกักตัวเรามีความทุกข์ เราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นปัจจัยที่6นะฮะปัจจัยที่5ของชีวิตไปซะแล้ว Internet of Happiness เนี่ย บังเอิญตรงกับที่คุณหมอจตุรงค์ ฉายในสไลด์สุดท้ายนะครับว่า สิ่งไหนบ้างที่ทำให้คนมีกำลังใจมีความสุข แล้วก็ไม่เครียดนะครับและเมื่อไม่เครียดแล้วเนี่ยก็ความเข้มแข็งก็จะกลับคืนมานะครับ ผมคิดว่าการใช้ดิจิทัลเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งเหล่านั้นเนี่ย สมุดเยี่ยม.ไทยเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งนะครับที่จะนำความดีมา ทำให้คนเนี่ยมีความสุขขึ้นมาได้นะครับ เมื่อกี้ที่เราบรรยายกันให้เห็นว่า สมุดเยี่ยมมันแตกต่างจากการ ไปเยี่ยมโดยใช้ Facebook หรือว่าใช้ LINE เนี่ย มีคนถามผมเหมือนกันว่าแล้วมันก็ใช้ LINE ได้อยู่แล้วใช้ Facebook ได้อยู่แล้วทำไมต้องมีสมุดเยี่ยม เมื่อกี้ที่อธิบายเนี่ย มีข้อมูลเพียงพอที่ผมจะไปเล่าให้คนอื่นฟังครับ ว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นโควิดเนี่ย แม้คนมาเยี่ยมแล้วก็ได้พูดคุยเนี่ย ทำมากๆก็เหนื่อย นะครับ แล้วก็ถ้าต้องตอบซ้ำเล่าเรื่องยาวหลายเรื่องเนี่ยก็ยิ่งเหนื่อย แล้วถ้าถึงจุดที่เรากำลังเพลียอยู่มากๆหรือถ้าเราต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับถึงจุดนั้นนะครับก็ควรจะห้ามเยี่ยมควรจะห้ามพูดคุย ซึ่งสมุดเยี่ยมเนี่ยก็จะลดปัญหาความเครียดทั้งสองฝ่าย คนที่อยากมาเยี่ยม ก็แวะมาอ่านในสมุดเยี่ยม ก็สามารถที่จะรับการเล่าเรื่องโดยที่ผู้ป่วยไม่เครียดนะครับไม่เหนื่อยแล้วก็ขอชื่นชมนะครับที่ สมุดเยี่ยม.ไทยก็เป็น ความสำเร็จอันหนึ่งที่เราคิดขึ้นทำขึ้นแล้วก็มอบให้กับสังคมไทยครับ
อาจารย์ครับ โอเค